สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยสายผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงรายวันประจำวันพฤหัสที่ 2 กันยายน ปีพ.ศ. 2564 ให้กับท่านที่เกิดวันทั้ง 7 เริ่มต้นจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ในวันนี้ดวงชะตาชีวิตเป็นไพ่ The Hermit ขึ้นมา ซึ่งเป็นไพ่ major ข้างหน้าใบใหญ่ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ จะให้โชคในด้าน การงาน หรือสีก็หมายถึงคนที่มีความรู้ความสามารถหรือมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะทางในอาชีพนั้นๆส่วนมากแล้วจะให้โชคด้านการศึกษาวิชาการความรู้นักวิชาการในช่วงนี้ก็เหมาะ กับผู้ที่จะศึกษาหรือเรียนต่อหรือค้นคว้าตำรับตำรา ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีความเชี่ยวชาญในเฉพาะด้านลงลึกไปในด้านใดด้านหนึ่งนั้นๆ ด้านความรักถ้าเป็นฤาษีผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยชอบคือได้แฟนแก่กว่าฤาษีคือคนสูงวัยอายุมากกว่า ทายว่าได้แฟนแก่กว่าจึงจะดี ส่วนไพ่ใบถัดไปนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ อัศวินขี่ม้าควบตะบึงไปข้างหน้านั้นช่วงนี้ คนวันอาทิตย์นี่ก็มีเกณฑ์เดินทางนะจะเห็นว่าในช่วงเดือนกันยานี่เขา เริ่มผ่อนคลายล็อกเดินทางข้ามจังหวัดอะไรได้สะดวกขึ้นนะครับหลายคนก็อยากจะเดินทาง ก็สะดวกในวันนี้ ก็เป็นวันที่ดีเกี่ยวกับด้านการงานการเรียนการศึกษารวมทั้งข่าวสารจากทางไกลไพ่ใบถัดไปเป็นสัญลักษณ์ของดาบ สองดาบหมายถึงข้อมูลข่าวสารก็ทายว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่อง งานการเซ็นสัญญา ส่วนด้านความรัก ดาบสองดาบนี้จะหมายถึงความคิดอ่านสวนทางกันบางทีเป็นคู่อริ ดาบหมายถึงปัญหาการขัดแย้งเขาก็บอกถ้ามีดาบขึ้นมาก็พยายามทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้หมดไปเป็นปัญหาเล็กน้อยแก้ไขได้ ด้วยประสบการณ์ชีวิตในวันนี้ก็จะไม่ค่อยเด่นในด้านการลงทุนด้านการเงินโชคลาภในการเสี่ยงก็ไม่ค่อยมีส่วนมากคนวันอาทิตย์ก็จะได้ เงินทรัพย์มาจากความรู้ความสามารถ ของตนเอง ส่วนพวกเคราะห์ร้ายภัยพิบัติอะไรไม่มีนี่คือคำทำนายของท่านที่เกิดวันอาทิตย์เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์กันบ้างเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกที่เห็นเป็นรูปสองไม้เท้าซึ่งจะให้โชคในด้านอาชีพการงาน ดวงการงานวันนี้เบาสบายจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดี สองงานก็หมายถึงการร่วมงานกับหุ้นส่วนจากต่างประเทศมือถือลูกโลกก็หมายถึงงานต่างชาติต่างประเทศ มีถ้วยขึ้นมาก็จะเหมาะเกี่ยวกับด้าน อาหารการกินหรือของใช้อุปกรณ์อาคารโภชนาการ หรือพวกอุปโภคบริโภคเนี่ยของกินของใช้ทำแล้วขึ้นนะถ้วยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นแล้วถ้วยก็ยังให้โชคในด้านความรักถ้าเทียบกับไพ่ป๊อกก็เป็นรูปโพแดงคือรูปหัวใจ9ถ้วยนี่ถือว่าระดับความรักมีเสน่ห์คนวันจันทร์ช่วงนี้เนื้อหอมมีเสน่ห์มาก ก็จะเป็น รักซ้ำซ้อนได้บางคนก็คบซ้อนหรือคนที่เขามาชอบมาจีบเราเนี่ยอาจจะมีครอบครัวมาก่อนแล้วไปพยายามไปตามเช็คดูรับรองไม่พลาด คนวันจันทร์ช่วงนี้เป็นรูปคนถือตราชั่งเลยหมายถึงการบริหารจัดการ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่จะเตรียม บริหารปรับโครงสร้างงบประมาณใหม่ตราชั่ง เป็นปีบัญชีใหม่พอดี ปีบัญชีการบริหารทางการเงินนี่ก็ถือว่าคนที่ได้ไพ่นี้จะรอบคอบเหมือนคนวันจันทร์เนี่ย มีความละเอียดรอบคอบมาก เหมาะที่จะเป็นผู้บริหาร ตราชั่งก็หมายถึงโครงสร้างของชีวิต ถ้าเป็นธุรกิจก็หมายถึงการบัญชีนั่นเองหรือบางคนก็เป็นสมุบัญชีใหญ่ ตราชั่งยังหมายถึง การ ออกแบบควบคุมถ้าเป็นด้านวิศวกรหรือด้านช่างก็เป็นพวกสถาปนิกวิศวกรนั่นเองคือโครงสร้างความแข็งแกร่งของตัวอาคาร นี่ก็คือโครงสร้างของชีวิตได้ด้วยคือคนที่ได้ตราชั่งเนี่ยเป็นเหมาะที่จะเป็นที่ปรึกษาบริหารจัดการชีวิตดีฉะนั้นคนวันจันทร์ในวันนี้ จะทำอะไรตั้งเป้าหมายออกแบบวางแผนได้เลยคือ planning ไม่ใช่แผนแล้วนี่ คือออกแบบ สำคัญที่สุดนะเหมือนเราจะสร้างบ้านก็ต้องมีแบบมีพิมพ์เขียวมีแปลนบ้านใช่ไหมครับ แล้วสร้างตามแบบตามแปลนเหมือนคนจะมีแผนที่ชีวิตเนี่ยเราทำอะไรตามแผนนะมีเป้าหมาย ทำตามเป้าหมาย ก็สำเร็จนะความสำเร็จก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่ถูกต้องก็เริ่มต้นในแต่ละวันเนี่ย คนวันจันทร์วันนี้จะเป็นวันที่ดีของคุณด้านการเงินการลงทุนก็วางแผนจัดการไว้ก็ทายว่าจะสำเร็จ ส่วนด้านความรักก็จะมีโชคด้านมีคนมาจีบเยอะสุขภาพเกณฑ์เคราะห์ร้ายอุบัติเหตุอะไรไม่มีก็ทายว่าวันนี้เป็นวันที่ดีไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง เรามาดูดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารกันบ้างคนวันอังคารไพ่ใบแรกที่เห็นเป็นสัญลักษณ์ของ6ดาบ ส่วนมากดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคแต่เขายกเว้นไพ่ใบนี้ ในภาพเป็นรูปคนกำลังแจวเรือพาเด็กน้อยและผู้หญิงที่กำลังเศร้าโศกไปยังฝั่งเรียบสงบ ระลอกคลื่นหรือปัญหานี้เหลืออยู่เพียงนิดหน่อยมองไปข้างหน้าก็เห็นฝั่ง แล้วเลข6ธรรมชาติของเขาก็จะไปเรื่อยๆอึดเฉื่อยไหลเอื่อยเรื่อยตามลม นั้นมีไพ่ดาบขึ้นมาก็จะทำอะไรติดขัดล่าช้าหน่อย จะสังเกตเห็นท่อนไม้ที่ขึ้นมาก็จะให้โชคในด้านอาชีพการงาน6ไม้เท้านี่ก็ การงานก็เข้าระบบคือไปตามระบบเป็นขั้นเป็นตอนดำเนินไปด้วยดี ม้าขาวก็ให้อำนาจบารมีก็ทายว่าดวงการงานในวันนี้ คนที่เกิดวันอังคารจะประสบความสำเร็จ เป็นอย่างดีคือมีผู้คนชื่นชมยินดีรอบข้างนะชอบมาเกาะกิ่งล้อเลยว่าชัยชนะความสำเร็จส่วนไพ่ใบถัดไปเป็นรูปเด็กถือดาวหรือเหรียญ Page of Pentacles ก็จะให้โชคลาภทางด้านการเงินการค้าการลงทุน ทายว่าวันนี้กระแสการเงินเริ่มพัดผ่านมาละอนาคตมีสิทธิ์รวยแต่ต้องขยันและอดทนนั้นท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยวันนี้จะ เรียกว่าหมุนเงินระดมทุนได้เป็นอย่างดี เหมาะที่จะทำการค้าธุรกิจคืออยู่ในระบบที่ดีแล้วเป็นดาบขึ้นมาช่วงเช้าอาจจะติดขัดหน่อยแต่ สายโชคจะดีมากเป็นพิเศษ นี่คือคำทำนายท่านที่เกิด วันอังคาร เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธกันบ้างเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกเป็นรูปดาวหรือเหรียญวันนี้ท่านที่เกิดวันพุธก็จะให้พลังอำนาจกระแสเงินสด2เหรียญหมายถึงการหมุนเงินระดมทุนได้ แต่ค่อนข้างจะฝืดหน่อย ดูแล้วบิดเป็นเกลียวเป็นคลื่นแต่ก็มีให้หมุนไม่สิ้นสุดข้างหลังเป็นรูปคลื่นลมมรสุม หลายคนก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะแต่ก็ยังดีที่มีให้หมุนอยู่ส่วนไพ่ใบถัดไปเนี่ยท่านที่เกิดวันพุธนี่ได้ถ้วยใบที่สวยที่สุดนี่คือถ้วยใบที่สวยที่สุดนะ Ace of Cup ในภาพเป็นรูปมือลอยโผล่มาจากก้อนเมฆ ถือถ้วยขึ้นมามีน้ำพุไหลเอ่อล้นไปรวมกันในสระบัว สระบัวหมายถึงความสงบร่มเย็นทางจิตใจมีนกพิราบคาบศิลาศักดิ์สิทธิ์กลับมายังรวงรัง ความหมายด้านความรักเนี่ยยังไงก็กลับมาตายรัง หลายคนหลายท่านบอกเนี่ยไม่ได้เจอกันไม่ได้พบกับคนรักหลายหลายหลายเดือนหลายช่วงเนี่ยวันนี้กลับมาแน่เพราะว่าเขาปลดผ่อนคลายล็อกดาวน์กันเริ่มเข้าข้ามจังหวัดได้อย่างสะดวก การดำเนินชีวิตในวันนี้ก็จะดำเนินไปด้วยดีถ้ามีถ้วยขึ้นมาชะตาชีวิตนุ่มนวลสวยงามนั้นคนวันพุธเนี่ยส่วนมากก็จะเด่นมีเสน่ห์ในด้านความรักโดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปเนี่ยเป็น The Lover ตกห้วงรักเหวลึกเขาบอก จะมีหลายรักเข้ามาพัวพันดวงดึงดูดกันถ่านไฟเก่ายังร้อนจะพบกับคนรักเก่าหรือความรักทำให้ลำบากใจในการตัดสินใจเรื่อง ก็จะมี หลายรักเข้ามาพัวพันขณะเดียวกันก็พบรักใหม่ที่ถูกใจ แต่วันนี้ก็จะ วุ่นวุ่นยุ่งยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจเรื่องความรักครอบครัว ส่วนการงานก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คือมีผู้คนชื่นชมยินดีรอบข้างด้านเคราะห์ร้ายปัญหาอุปสรรคภัยพิบัติอะไรไม่มีเป็นวันที่ดวงดีไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเกณฑ์สุขภาพดีอายุยืนเพราะถ้วยสามารถชุบชีวิตคนตายและฟื้นได้ มาทายว่าคนวันพุธวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ เดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาท่านที่เกิดวันพฤหัสกันบ้าง คนวันพฤหัสเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกก็คือตัวเรา เป็น The Tower ขึ้นมาเป็นตึกพังตึกถล่ม ซึ่งเป็นไพ่ใบใหญ่ส่วนมากไพ่ใบใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไพ่ที่ดีหรือไม่ดีอย่าง Tower เป็นดาวเคราะห์ถ้าเทียบกับโหราศาสตร์ไทยก็คือดาวอังคารเข้ามาแทรก ก็ส่งผลให้เกิด เหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดส่วนมากหนึ่งก็อุบัติเหตุสองการทะเลาะวิวาทจึงควรระมัดระวังท่านที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย จะทำงานรวมกลุ่มอะไรใหญ่ๆอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่นึกไม่ฝัน เหตุการณ์ที่รุนแรงการทะเลาะวิวาทวิวาทะใหญ่โตนั้นพยายามรู้จักหลบเป็นปีกรู้จักหลีกเป็นหางอย่าไปแลกอย่าไปบวก แต่ไพ่ Tower ถึงแม้จะเป็นไพ่ที่เรียกว่าสร้างความเสียหายกับดวงชะตาได้แต่ก็เป็นไพ่ใบใหญ่ ซึ่งด้านดีก็จะให้โชคด้านการงานหรืองานที่คนที่ทำงานเกี่ยวกับการทุบปรับโครงสร้างปรับเปลี่ยนอะไรแบบ เปลี่ยนแปลงทุบๆรื้อๆจะเหมาะมาก The Tower ส่วนเกณฑ์ทั่วไปก็ต้องระมัดระวังหน่อยคนแล้วถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวตลอดเวลาก็ทำอะไรไม่พลาด โดยเฉพาะคนทำงานเนี่ยจะ ช่วงนี้จะขยายงานอะไรต่างๆค่อนข้างจะ ต้องระมัดระวังคือมีความรอบคอบสักนิดเบอร์8หมายถึงการขยายงานแต่เลข8มันอาจจะหนัก มันใกล้ The Tower แต่โชคดีอย่างก็คือไพ่ใบใหญ่เนี่ยเป็น The Magician ก็คอยมาชี้ทางออกบอกทางไปให้ในเวลาที่เรามืด8ด้านคือเลข1คือนับ1เริ่มใหม่ได้ตลอดผิดพลาดเสียหายก็แก้ไขแล้วเริ่มใหม่บางคนก็ล้มกระดานล้างเหมือนล้างไพ่ใหม่นับ1ใหม่เริ่มใหม่ได้นั้นคนวันพฤหัสนี้ก็ถือว่ามีดาว ดวงดาวที่คอยมา แก้ไขดวงชะตาได้คือ The Magician นั่นเองก็เป็น ดาวที่เข้ามาคอยแก้ไขให้คุ้มครองคือตอนแรกเป็นห่วงอุบัติเหตุแต่พอเจอดาวพุธดาวเมอร์คิวรีเนี่ยเขาจะเป็นเทพประจำสี่แยก The Magician ก็เป็นเทพประจำสี่แยกคอยดูแลคุ้มครองผู้ที่จะต้องเดินทางเขาก็จะดูแล คุ้มครอง ทุกคนเลยคือไม่ว่าจะเป็นคนจรหมอนหมิ่นหรือคน ฐานะชนชั้นไหนทุกระดับชั้นเขาก็จะคอยดูแล ปลอดภัยหน่อยก็เลยไม่ห่วงเรื่องอุบัติเหตุห่วงอย่างเดียวการทะเลาะวิวาทการสื่อสาร ท่านที่เกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวังไม่ควรปะทะ จะขัดขวางโชคลาภได้ด้านการเงินการลงทุนก็ไม่ควรทำอะไรเสี่ยงในวันนี้จะเปิดพอร์ตอะไรใหญ่ๆก็ต้องหยุดด้วยก่อนโดยเฉพาะช่วง 2-3 วันนี้การธนาคารอะไรต่างๆก็มีระบบขัดข้องใช่ไหมครับการโอนเงินโดยเฉพาะช่วง วันที่3 1 3ก่อนหน้านี้ก็ติดขัดหน่อย หลายคนนะช่วงนี้ก็คืออย่าไปทำอะไรที่เร่งรีบ The Tower คือความกดดันในเรื่องเวลากับเรื่องเงินการลงทุนไม่ดีนัก ในวันนี้ ก็ คือคำทำนายท่านที่เกิดวันพฤหัสเรามาดูดวงชะตาท่านที่เกิดวันศุกร์กันบ้างคนวันศุกร์ในวันนี้ชะตาชีวิตเนี่ยจะมี Temperance ขึ้นมาซึ่งเป็นเทพีการเปลี่ยนแปลง Temperance ก็คือเทพธิดาสายรุ้งเป็นเทพองค์เดียวกับหมอดูเป็นเทพที่นำข่าวสารจากเบื้องบนมายังโลกมนุษย์ เป็นเทพที่มนุษย์ก็รักเทพก็หลงคือเป็นพูดง่ายๆเป็นคนมีเสน่ห์น่ารักกันเอง Temperance เทพีการเปลี่ยนแปลงดวงช่วงนี้ วันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้จะมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวเดินทางตลอดเวลาดวงชีพจรลงเท้านั่นเองหลังจากที่อยู่บ้าน ทำงานที่บ้านก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มออกงาน เดินทางดวงจรเนี่ยออกไปไกลบ้านเป็นรูปถ้วย8ใบ ต้องไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยเลข8เดินเป็นภาพเป็นรูปคนเดินหันหลังไปยังภูเขาแห้งแล้ง คนวันศุกร์จึงไม่ค่อยให้โชคในด้านครอบครัวความรัก คือคนวันศุกร์เนี่ยหาคู่ก็ยากนะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันทั้งที่เป็นหนุ่มหล่อสาวสวยมีเสน่ห์ ไม่ค่อยเด่นในเรื่องคู่มีงานมีเงินเนี่ยเลข8ก็ให้พลังอำนาจกระแสเงินสดการเงินมีเงินแบ่งเงินปันผลเกณฑ์เปิดพอร์ตการลงทุนดีมากในวันนี้เลข8หมายถึงกำลังมาเล็งกับเงินทรัพย์ในภาพเป็นรูปคนกำลังตกแต่งเหรียญ ดาวหรือเหรียญก็คือเงินทรัพย์เป็นธาตุดินถ้าเทียบไพ่ป๊อกก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ซึ่งจะให้โชคหรือให้พลังทางด้าน กระแสเงินสดในวันนี้ท่านที่เกิดวันศุกร์เหมาะที่จะเปิดพอร์ตการลงทุนได้เต็มที่ ส่วนความรักก็ผิดหวังอกหักเหมือนเดิม <laughs> อกหักทั้งปีหลายท่านบอก ส่วนพวกเคราะห์ร้ายภัยพิบัติอะไรไม่มีก็ทายว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณเรามาดูดวงชะตาท่านที่เกิดวันเสาร์กันบ้าง คนวันเสาร์ไพ่ใบแรก เป็นรูปพระหรือ Hierophant นะซึ่งดวงชะตาถ้าเป็นไพ่พระ ก็ทายว่าดวงชะตาชีวิตเนี่ย ก็จะ มีดาวพระเกตุปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย จะไม่ค่อยให้โชคในด้านความรักนะดวงความรักถ้าเป็นไพ่พระขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ชีวิตโสดนาน คนวันเสาร์ก็จะมีชีวิตที่สงบเงียบ ในวันนี้ก็สงบนิ่งก็เป็นดาบทหารพักรบนอนอยู่บนโลงศพของตัวเองงั้นคนวันเสาร์ก็ไม่มีโชคความรักแน่นอนวันนี้ก็ทุกอย่างเนี่ยจะเหนื่อย เริ่มต้นติดขัดหน่อยมีท่อนไม้ขึ้นมาก็จะงานก็หนักเหนื่อย ในวันนี้ก็เป็นวันที่ ทำอะไรได้ไม่เต็มที่นัก ส่วนพวกเคราะห์ร้ายภัยพิบัติอะไรไม่มีนี่คือคำทำนายของท่านที่เกิดวันเสาร์ก็ดูไว้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจคือยังไงยังไงเราก็ต้องใช้ตัวเอง 70% ดำเนินชีวิตจะดีกว่า ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตามการดูดวงชะตาโดยอาศัยผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ